สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมาส์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ดเกมนะครับใน อี พี นี้แน่นอนฮะการ์ดชุดใหม่เรานะครับหอกหิมะขาวแล้วก็ภูติทมิฬได้ออกวางตลาดกันไปแล้วดังนั้นวันนี้เราจะมา unbox กันนะครับนี่พี่ปิงก็เตรียมไว้แล้วนะครับ หลายคนเนี่ยก็ได้เปิดกันไปแล้วนะฮะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พี่กวินเนี่ยจะ unbox อันนี้นะครับแล้วจะได้อะไรกันบ้างนะครับและวันนี้พิเศษมากไม่ได้แค่อย่างละบล็อกนะครับวันนี้พี่กวินมาแบบ จัดหนักมากครับอย่างละสองบล็อกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดกันทั้งหมดสี่บล็อกนะครับผมสี่บล็อกแล้วเราจะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับในแต่ละบล็อกจะมี rate ออกมาเป็นอะไรกันบ้างนะครับสำหรับที่ใครยังไม่เคยเปิดทั้งบล็อกนะครับจะได้มาดูกันว่าถ้าเปิดหนึ่งบล็อกจะได้การ์ด ระดับไหนกันบ้างนะครับอย่างละกี่ใบนะครับแล้วก็มาดูกันว่าวันนี้พี่กวินจะได้การ์ดดีๆกันบ้างหรือเปล่านะครับและโดยส่วนตัวนะพี่กวินอยากจะเล่นหอกหิมะขาวนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันดูครับว่าวันนี้เปิดทั้งบล็อกแล้วได้อะไรกันบ้างครับ เอาละและเราก็พร้อมกันแล้วนะครับสำหรับการเปิดบล็อกทั้งสี่บล็อกนี้นะครับหอกหิมะขาวและภูติทมิฬนะครับเดี๋ยวเราเรียงไปนะหอกหิมะขาวแล้วก็ภูติทมิฬนะครับแล้วค่อยย้อนกลับมาหอกหิมะขาวอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้เราจะได้รู้กันนะครับว่าในแต่ละบล็อกนะครับจะได้การ์ดแบบไหนกันบ้างนะครับ ระดับความยากนะจะได้กี่ใบในแต่ละแบบนะครับมาดูกันสี่บล็อกเนี่ยเราน่าจะได้เห็นจำนวนแล้วก็รูปแบบที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วแหละครับจะได้เป็นประกอบการตัดสินใจนะสำหรับเพื่อนๆที่จะไปเปิดบล็อกนี้กันนะครับเอาล่ะเรามาเริ่มที่ หอกหิมะขาวกันก่อนเลยครับบล็อกแรกนะฮะ อ่าอันนี้เป็นซองแรกนะครับปกติแล้วถ้าเราจะได้ rare เนี่ยมันจะอยู่ในใบที่สี่โคโคโดรา อิชิซึไมโปวารุน ร่างเมฆหิมะนะฮะ เมบูคิจิกะอันนี้เป็นกวางนะครับ แล้วก็หมวกนิรภัยห้าวหาญ โอเค ซองแรกยังไม่มีอะไรซองที่สอง ชวบ อืมทามะซาราชิ ผมเห็นอะไรบางอย่างผมเห็นอะไรบางอย่างเปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่าเป็นโวเคเนียน นี่ โวเคเนียน วี นะฮะจู่โจมครั้งเดียวแยกเอาไว้เลย ตัวแรกมาแล้วแล้วก็พีโอนี่ผมขอแยกการ์ดเทรนเนอร์แยกเอาไว้แล้วกันนะครับ จะได้มาดูกันตอนท้ายว่าเทรนเนอร์ใช้งานเนี่ยได้กันเยอะขนาดไหนนะฮะไปครับซองที่สามเคนทารอสแบบจู่โจมครั้งเดียวนะครับเคนทารอสจู่โจมครั้งเดียวดูมันวิบวับ อ่านี่นะฮะ ยูคิคาบุริจู่โจมครั้งเดียว ฮิเมกุมะ คาจิ คาจิคอลนะครับเดี๋ยวเปิดผ่านอันนี้ฟึบ อ่าเป็นหมอนะครับการ์ดหมอนะครับแล้วก็เอรูเรเอรูเรโดนั่นเองนะครับฮิปโปโปตัสนะครับ และ Impact Energy นะครับ Impact Energy เป็นของจู่โจมครั้งเดียวเช่นกันนะครับ แล้วก็โทโดเซรุก้านะครับ อันนี้เป็นร่างสองโปเกมอนน้ำนั่นเองนะครับ ยังไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ โคโคโดราทริเมียน คาบันดอนครับ แล้วก็เป็นกาล่ายาโดคิงนะครับ กาล่ายาโดคิงตัวที่มีความสามารถยาลึกลับนะครับ ชิชิโกะ ฮาริเซนแบบจู่โจมครั้งเดียวครับ อามาคาจิ โพริกอนทู และเคอเรีย เออ ไม่ค่อยจะได้อะไรเท่าไหร่เลยฮะช่วงนี้ มาไปต่อ โปวารุน อุ้ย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 แอบเห็น แอบเห็น เคเบส ฮิเมกุมะ และเปิดมาไปชั่ว กาล่าแกลลอบวีนะฮะ กาล่าแกลลอบวีไหนให้ดูชัดๆหน่อย โอ้โห มันวิบวับมากๆเลยฮะ กาล่าแกลลอบวี ว้าว ตัวนี้สวยงามมากๆครับ อ่ะ เป็น V ตัวที่สอง ชิคิจิกะ อีวังโค จู่โจมครั้งเดียวคาเอ็นจิชิ อามาโจ แล้วก็ม้วนคัมภีร์นะครับคา ผมเห็นอะไรบางอย่าง คาจิคัล ผมเห็นอะไรบางอย่างละ ฮิบานี่ใช่ไหมฮิบานี่ หลังฮิบานี่จะมีอะไร ภาพ โอ้ โอ้ my god โอ้ บัตเด็ก ร่างขี่ม้าขาว แร่ตัวนี้เป็นแบบ เอส อาร์ ภาพนี้ โอ้ จะอยู่ยังไงดี นี่ครับ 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 บัตเด็กร่างขี่ม้าขาวครับ โอ้โห เป็นภาพแบบ เอส อาร์ นะฮะ สุดยอด สุดยอด อือหือ บัตเด็กนะครับ ร่างขี่ม้าขาววี สุดยอด อือหือ มีกำลังใจเปิดต่อแล้วมาแล้วครับ ตัวแรก ดีใจสุดๆ ดีใจสุดๆ ต้องต่อมาเป็น โอ้โห เห็นวิงวิง เห็นวิงวิง เออ ฮิเมกุมะ ฮิบานี่ และเป็น อ่า เป็นเซอร์ไนท์นะครับ แล้วก็โพลีกอนทู ดูครับ สลีป อาบันดอน โพลีกอนหลังโพลีกอนนี้จะมีอะไรจะเปิดออกมาฟึ้งอ๋อ เป็นคุณเมลอนนั่นเองนะครับ แล้วก็จูเพตตะ โอเค แยกเอาไว้ ชิคิจิกะ กาล่ายาดง โปวารุนล่างพระอาทิตย์ ทางหิมะสู่ยอดเขานะครับ แล้วก็สลิปเปอร์สองที่สิบสี่ โอ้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 แอบเห็นอะไรบางอย่างน่า อ่า ฮาริเซนจู่โจมครั้งเดียวและใบที่ สี่ ใบที่สี่เป็น เป็น ทอร์เนลอส วี Max ทอร์เนลอส วี Max นะครับผม โอ้โห ได้ วี Max มาแล้วแบบจู่โจมครั้งเดียวนะครับ เล่น deck จู่โจมครั้งเดียวอยู่ก็เอาไปใช้ได้ ตัวสุดท้ายเป็นบอสโคโดล่าครับ ฟูโอ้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 หลังฮิบานี่จู่โจมครั้งเดียวจะเป็น นี่เปิดมาเป็น อ่าเอสเบิร์นแบบจู่โจมครั้งเดียวครับแน่นอน พวกนี้เอามาเล่นด้วยกันนั่นเองนะครับ ว้าวอ่ะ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 เห็นเลยบางอย่าง คาบันดอน โปวาลุน นะครับ หลังโปวาลุน หลังโปวาลุนเป็นปุ๊บ ทำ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 ซาไดจา วี Max นั่นเองครับซาไดจา วี Max โอ้ได้ วี Max สองตัวเลยนะครับโอ้ deck นี้เออบล็อกนี้ครับ วี Max สองตัวนะฮะอ่ะข้างหลังเป็นถุงมือทนไฟเอาออกก่อนนะครับ วี Max อีกตัวหนึ่งมาแล้วนะครับโอ้จะจะจบที่เท่านี้หรือเปล่าตอนนี้ถ้าเป็นการ์ดแบบ V กับ V Max รวมกันนี่ห้าใบแล้วนะครับเนี่ย ทามะซาราชิ ฮิปโปโปตัส หลังฮิปโปโปตัสจะเป็นอะไร จะเป็นอะไรเปิดขึ้นมาโอ้เป็นซาไดจา V นั่นเองนะครับอ้าวอย่างนี้ก็อย่างนี้ก็ครบชุดแล้วเด้นะซาไดจา V กับ V Max นะครับมาคู่กันเลยนะฮะ โอเคโอเคสำหรับสำหรับ deck ซาไดจา V นะฮะ สองต่อมาเลยครับยูกิวาราชิฮิปโปโปตัสหลังฮิปโปโปตัสเป็นไรเห็นวิ่งวิ่งเห็นวิ่งวิ่งเปิดมาเป็นชืดโพลีกอน Z นะครับผมอ่ามีความสามารถส่งบั๊กนั่นเองนะครับความสามารถนี้ แหมอ่ะได้มาเหมือนกันครับโพลีกอน Z อามามาจิโกะนะครับและซารูทนั่นเองนะครับซารูทตัวนี้เป็นฟอยล์ด้วย นะครับอ่าใส่ใน deck พืชได้โอเคเปิดต่อครับเป็นโปวารุนโอ้โอ้เห็นอะไรบางอย่าง กาล่ายาดง ชิจิโกะและหลังชิจิโกะเป็นฟุบ ว้าว บัตเร็กร่างขี่ม้าขาววี โอเค ได้มาอีกแล้วและม้วนคัมภีร์เก็บม้วนคัมภีร์ก่อน เท่ากับว่า ผมได้ร่างขี่ม้าขาววีมาสองตัวนะครับและเป็นแบบอาร์ตลับหนึ่งใบนะครับโอ้โห ถ้าหาอีกใบหนึ่งนี่ผมเรียกได้ว่า deck นี้แทบจะพร้อมเลยนะครับเพราะว่าเล่นสามใบโอ้สุดยอดมาก ร่างขี่ม้าขาววีแบบ art ธรรมดาและ art ลับครับ art ลับสวยมาก สุดยอด art ลับนี่ไม่น่าจะมีกราฟิกให้เห็นมั้งครับต้องดูจากอันนี้อย่างเดียวโอ้สวยมากครับ ว้าว ได้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค สำหรับหนึ่งบล็อกนะครับเราจะได้การ์ด V และ V Max นะครับ นี่ฮะหนึ่งบล็อกของเราได้มาทั้งหมดเจ็ดใบนะครับผมแล้วก็มีเอ่อ มี V Max สองตัวนะครับ V Max สองตัวมีอาร์ตลับได้มาหนึ่งนะครับแล้วก็การ์ด V หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ใบนะครับอันนี้คือ rare ที่ได้จากบล็อกเดียวนะครับแน่นอนครับในหนึ่ง deck ที่เราใช้กันนะจะต้องมีการ์ดเทรนเนอร์ด้วยนะครับ Impact Energy จริงๆได้สองใบนะเมื่อกี้เผลอรวมไปกับอันนี้นะฮะหมวกนิรภัยห้าวหานะครับคัมภีร์ได้มาหนึ่งเล่ม ทาง หิมะสู่ยอดเขานะครับจำได้ว่าได้มาสองนะครับอาซึนะหมอได้มาสองครับ Survival Set อีกแล้วถุงมือทนไฟพิโอนี่นะครับถุงมือทนไฟอีกแล้วทางหิมะสู่ยอดเขาเมลอนนะครับอ่าคัมภีร์ได้มาสองเมลอนอาซึนะหมอนะครับอ่าเห็นไหม อันนี้ก็คือการ์ดเทรนเนอร์นะครับที่ เราจะได้นำไปใช้ในการเสริม deck ของพวกเรานะครับอ่ะนี่ก็เป็น ทั้งหมดของหนึ่งบล็อกนะแต่เรายังมีอีกสามบล็อกนะครับเดี๋ยวบล็อกภูตทมิฬเนี่ยเราเปิดแบบเต็มๆแบบคราวนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอีกสองบล็อกเราเปิดแบบเร็วๆครับจะได้ให้มาดูกันว่าเราได้อะไรกันบ้างครับเอาละครับหอกหิมะขาวเปิดไปแล้วนะครับต่อมาก็แน่นอนต้องเป็นภูตทมิฬนะครับรอไม่ไหวแล้วเปิดเลยดีกว่าแรกเป็นโปวารุนยามิรามิ เอมองก้าครับหลังเอมองก้าเป็นเกงก้าครับผมแล้วก็ถุงมือแห่งความยุติธรรมนั่นเองนะครับ อ่าซองต่อมานะครับเป็นกามาการุตัวแรกโอ้เหมือนผมจะเห็นอะไรบางอย่าง เออโกบิด เมริฟหลังเมริฟนี่แหละหลังเมริฟจะเป็นตัวอะไรหลังเมริฟเป็นชึบ อ้าวได้เลยครับบัตเบรกร่างขี่ม้าดำเออตัวหน้าปกกันเลยทีเดียวนะฮะนี่ครับบัตเบรกร่างขี่ม้าดำ ว้าว ผมรู้สึกว่าเปิดมาได้ดีเลยนะครับอ่าแล้วตัวสุดท้ายเป็นเอ่อบาคินบาคินกี้นะครับ เปิดมาได้ดีครับได้มาแล้วครับบัตเบรกร่างขี่ม้าดำนะโอ้ได้อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวอ่าไมกะจู่โจมต่อเนื่องเอ๊ะผมเห็นอะไรแวบๆแล้วล่ะมาเคนคานิหลังมาเคนคานิจะเป็นอะไรเปิดมาเป็นเซเลบี้ วี Max นะครับเซเลบี้ วี Max โอ้จัดไปได้มาแล้วครับแม่มันเปิดมาดีจริงๆเลยครับสำหรับกล่องนี้แหม วี Max มาอย่างไวเลยนะครับฟ้าบนี่ลงไปเลย ชิมาม่านะครับจู่โจมต่อเนื่องนะครับ เคเคนคานิหลังเคเคนคานิผมเห็นอะไรแวบๆเปิดมาเป็นตืดๆเครเซเลียโอเคเครเซเลียเนี่ยจะใช้กับ deck บัตเบรกล่างขี่ม้าดำ V อยู่แล้วนะครับอ่าได้แจ๋วเลยครับแล้วก็ถุงมือถอนหญ้านะครับ อ๋อผมเห็นผมแอบเห็น อะไรแวบๆทาเนโบ อุ้ยผมว่าใช่แล้วล่ะผมว่าใช่แล้วล่ะหลังโคดักจะเป็นจะเป็นเป็น เอ้ยฮัปปินัส V ฮัปปินัส V สายรักษาเลยครับโอ้โหเลือดสูงมากนะครับเลือดสองร้อยห้าสิบนะครับอ่าได้การ์ด V มาอีกตัวหนึ่งแล้วแล้ว ใบสุดท้ายเป็นเอ่อ Spiral Energy นะครับอ่าแยกเอาไว้ครับการ์ด V กามาการุ มาอิกะจู่โจมต่อเนื่องเอ๊ะรู้สึกจะใช่นะรู้สึกจะใช่นะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเออใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว เป็นเป็นเป็นเซเลบี้ V นั่นเองครับโอ้มา แหมมาคู่อีกแล้วครับ มาคู่อีกแล้วฮะ ซองนี้ต้องมาแล้วคาคูเลียน จู่โจมต่อเนื่องทาเนโบอุ้ยผมว่ามาว่ะผมว่าว่าว่ะมันต้องถึงเวลาแล้วล่ะ โอตามาโรและเป็น วี Max โอ้โหมาจริงๆมาจริงๆบัตเต็กร่างขี่ม้าดำ วี Max โอ้โห โอ้ว้าวนี่ครับแหมได้ครบอีกแล้วคู่นี้ และถุงมือแห่งความยุติธรรม แม่ สอง วี Max เลยนะที่มาคู่กันนะครับแล้วมี Happiness V อีกตัวหนึ่งตอนนี้ได้มาห้าแล้ว ถ้าจะเอา rate เท่าเดิมเนี่ยน่าจะได้อีกสองตัวนะฮะ เรเดียนและหลังเรเดียนเป็นโอ้ my god เอาอีกแล้วโอ้โห เซราโอล่าวีจู่โจมต่อเนื่องครับแล้วเป็น art พิเศษแน่นอนครับตัวนี้เป็น เอส อาร์ นะฮะ art พิเศษครับสุดยอดสวยมากๆเลยครับ แม่อยากให้เห็นชัดๆเพราะว่าไม่น่าจะมีกราฟิกให้ดูครับนี่เซราโอล่าวี กล่องนี้ โอ้โหได้แค่นี้ก็คุ้มแล้วมั้งเนี่ยกล่องนี้เนี่ย แม่ ผมรู้สึกวันนี้ผมไม่เกลือนะ กล่องสุดอุ้ยแอบเห็นแล้วสองสุดท้ายสองสุดท้ายก็มาและ หลังทาทาโกะหลังทาทาโกะขอวางเลยเปิดมาเป็นพับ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 เซราโอลาวี นี่สำหรับ deck จู่โจมต่อเนื่องครับมา สองตัวเลยนะครับถ้าหากว่าเล่น deck จู่โจมต่อเนื่องแล้วอยากจะใช้ตัวนี้สองตัวเท่ากับว่าผมมีครบเลยนะฮะเซราโอลาวีแล้วก็เซราโอวาเซราโอลาวีแบบ art ลับครับนี่สวยมากครับ เอส อาร์ เป็น เอส อาร์ ที่สวยสุดๆเอาละครับในนี้ก็เป็นการ์ดทั้งหมดของกล่องภูตทมิฬนะครับเหมือนกันเช่นเคยเลยนะครับเราได้มาทั้งหมดเจ็ดใบนะครับการ์ด V แล้วก็ V Max นะครับมี art ลับหนึ่งใบนะครับแล้วก็มี V Max อยู่ทั้งหมดสองใบนะครับผมแล้วผมโชคดีมากครับผมได้บัตเด็ก มาทั้งสองใบเลยนะครับผมได้ทั้ง V และ V Max เลยนะครับแล้วก็มี Celebi V Max Happiness อีกนะครับ การ์ดเทรนเนอร์นะครับของบล็อกนี้นะครับผมได้ Spiral Energy รู้สึกจะสามใบนะฮะ ถุงมือถอนหญ้าคิคุโกะได้สองใบแคทริยาได้สองใบครับซูมิได้สองใบถุงมือความยุติธรรมรู้สึกจะสองนะชาคุยะก็สองครับผม คริสตัลหมอกได้มาสองใบครับอ่า Spiral Energy นะครับ ป่าช้าโบราณได้มาสองครับม้วนคัมภีร์รู้สึกจะได้สามเลยนะฮะ อ่าแล้วก็ Lucky Energy อันนี้รู้สึกได้ใบเดียวเองครับนี่คริสตัลหมอกใบที่สองเห็นไหมฮะ อ่า Spiral นะ Spiral Energy รู้สึกได้สามนะครับ โอเค เอาละจบไปอีกบล็อกหนึ่งครับสำหรับภูตทมิฬครับเดี๋ยวเราไปแบบไวๆเลยจะได้เห็นกันทั้งหมดนะว่าอีกสองกล่องที่เหลือเราจะได้ rate เท่านี้ไหมนะครับและได้ตัวอะไรบ้างนะครับสำหรับไว้ประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับ เอาละครับ จบไปแล้วครับสำหรับอีกบล็อกหนึ่งของหอกหิมะขาวนะครับ แต่ว่าบล็อกนี้ได้มาแปดใบนะครับเนี่ย เออ นี่ครับเป็น วี แม็กซ์ สองใบครับ เป็น Tornadus วี แม็กซ์ แล้วก็บัตเรกร่างขี่ม้าขาว วี แม็กซ์ นะครับ แล้วที่เหลือฮะ เป็นการ์ด V หมดเลยนะครับ รวมแล้วทั้งหมด กล่องนี้นะ สามสิบ ซองได้มาทั้งหมด แปด ใบนะครับ การ์ดที่เป็น rare ต่างๆ โอ้โห สุดยอดมาก แม่ โชคดีสุดๆครับ ไปต่อกันเลยที่ภูติทมิฬอีกกล่องหนึ่งครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ สี่กล่องของพวกเรา อ่า ก็เจ็ดใบนะ ไม่มีน้อยกว่าเจ็ดใบเลยนะครับ ที่เปิดมาสี่กล่องในวันนี้ มีกล่องหนึ่งได้แปดใบด้วยนะครับ และในกล่องนี้ครับ ได้อาร์ตลับเป็นของเซเลบี้นะครับผม แล้วก็ได้ วี แม็กซ์ สองตัวนะครับ เป็น เมตากอส วี แม็กซ์ จู่โจมต่อเนื่องนะครับ แล้วก็บัตเด็กร่างขี่ม้าดำ วี แม็กซ์ นะครับ ได้ร่างแรกมาด้วย ได้เซราโอล่าอีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเคครับ แล้วนี่ก็เป็นการ์ดทั้งหมดที่เราเปิดในวันนี้นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถือว่าคุ้มค่ากันเลยทีเดียว คือผมเปิดมาสองกล่องเนี่ย ผมจัด ผมจัด deck ของบัตรบัตเรกร่างขี่ม้าดำ V ได้สอง ได้สองตัวเลยนะครับ ทั้งร่างขี่ม้าดำและขี่ม้าขาวนะครับ เพราะได้เกือบครบจริงๆครับ หามาเสริมอีกนิดเดียวก็พร้อมแล้วนะครับ อ่า อ่า อย่างที่เราเห็นนะครับ สี่กล่องนี้เราจะได้การ์ด rare เนี่ยอย่างต่ำเลยนะครับ เจ็ดใบแน่ๆนะครับ มีกล่องหนึ่งผมได้เกินมาได้แปดใบนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ กับการเปิดบล็อกในคราวนี้นะครับ สำหรับหอกหิมะขาวแล้วก็ภูติทมิฬนะครับ วันนี้แปลกมากๆเลยนะฮะ เปิดให้กับทาง Pokemon Official Thailand นะครับ ผมว่าผมไม่เกลือนะ แต่เวลาผมเปิดตัวเองเนี่ยผมเกลืออยู่เสมอเลย แหม พอได้แบบนี้แล้วไม่ค่อยอยากจะเปิดให้ตัวเองเท่าไหร่นะครับ เอาละครับ ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับ วันนี้ก็ ดวงดีมากๆครับ จะขอแบ่งดวงนี้ให้กับทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับ วันนี้ได้ดีแล้วขอจากไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ